สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูที่พาหุรัตครับตลาดพาหุรัตนะครับ มีกำลังเดินเข้าไปนะครับ จากปากซอยจะไปเข้าไปข้างในเลย ซอยก็เล็กครับคนก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันที่สองพอดีครับเนี่ยวันนี้ เสื้อผ้าก็มีนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหที่ขับอะไรก็มีครับเยอะแยะไปหมดกับเสื้อผ้า ดูครับจะเดินได้ไปเท่าไหร่ครับเนี่ยคนจะแออัดอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยครับปกติแล้วคนก็เยอะอยู่พอสมควรครับยิ่งมันยิ่งเป็นวันอาทิตย์คนยิ่งเยอะกว่าเดิมด้วยครับท่าน พี่ๆเพื่อนน้องครับบางคนอาจจะเคยมาแล้วบางคนอาจจะไม่เคยมาครับว่า
ยี่สิบพันหวานจ้า
พาหุรัตเนี่ยหรือว่า ต่อ
ดอยคำพันหวานยี่สิบบาท
ติดกับสำเพ็งเนี่ย ของซื้อของขายมันเยอะอยู่แล้วนะครับแต่พาหุรัตก็เยอะเหมือนกันนะครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับดูดิครับ นี่ครับทุกอย่างเลย ผมจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูนะครับว่าแต่ละร้านมีอะไรบ้าง
เสียงดัง
อย่างร้านนี้ร้านใหญ่ครับ มีดอกไม้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ นะครับ ของชายของผู้หญิงครับ ร้านนี้ครับ แล้วเดินต่อไปครับเสื้อผ้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นผ้าเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ดูสิครับมีอะไรมั่งที่น่าดูไหม โอ้โหทุกอย่างเยอะเลยนะครับคนก็เยอะ พอสมควรครับ ไม่ถ่ายสูงน้องก็ไม่ไหวต้องลงต่ำๆหน่อยครับ เยอะพอสมควรนะครับ ดูครับ มาเดินมาดูมาเที่ยวก็ได้ครับคนที่อยู่แถวต่างจังหวัดก็ ยังไม่มีโอกาสมาก็โอเคนะครับมาดูหน่อยครับแล้วกันนะครับท่านว่า เป็นยังไงบ้างครับตลาด พาหุรัตเนี่ย คนก็เยอะมากๆเลยครับท่านส่วนมากเลยจะมีแต่ คนมาซื้อของไปขายต่อ แล้วก็ซื้อไปจดใช้ไฟของ จำตัวอย่างนั้นครับดูสิครับแต่ละร้าน มีแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดินต่อไปครับ เมื่อกี้เดินดูแล้วทีนี้เดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆครับว่า จะเยอะขนาดไหนครับคนดูครับแน่นเอียดเลยแล้วเนี่ยเริ่มจะแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วครับข้างในครับ เริ่มจะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่งครับเขาจะเข้ามาครับคนแน่นเอียดหมดไปเลย มันถ่ายไม่ได้แน่ๆ ครับ ผมก็ได้กลับไปเลยครับกลับไปก็จะได้มาอีกรอบนึงวันนี้ครับนานมากทีเดียวครับ ก็เลยมาวันนี้ดูว่า โอ้โหครับ เขาซื้อของขายเยอะทีเดียวครับท่าน ไว้ด้านซ้ายด้านขวาครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะค่อยไปดูที่สูงเลยก็ได้ครับท่านดูไปเลยครับ ว่าเป็นไงมั่ง แล้วจะทะลุ ฝั่งนู้นนะครับเนี่ยโอ้จะทะลุออกไปฝั่งนู้นแล้ว ครับ ดูนะครับเสื้อผ้า ผ้ากันเปื้อนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับข้างบนนะครับ สวยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ดูไปเลยครับ ข้างล่างก็มีครับ รองเท้าวางอยู่ข้างล่างนี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับที่คือสะพานหันครับ สะพานเหล็กไม่ใช่ทางนี้นะครับฝั่งตรงนู้นครับสะพานเหล็กครับ ฝั่งทางนู้นนะครับสะพานเหล็กนู้นครับส่วนนี้สะพานหันครับคนละฝั่งกันนะครับ คนละฝั่งกันนะครับนี่แหละครับ จะเข้าเขตและทะลุไปนู่นก็เป็นโรงเรียน ศึกษานารีแล้วครับเฮ้ยไม่โรงเรียนอะไรนะ ไอ ผมก็จำไม่ค่อยได้เราก็ไม่ได้มานานแล้วไง สี่ปีแล้วครับมันก็จำไม่ค่อยดีแล้วครับ เดี๋ยวทะลุไปนู่นครับปากคลองตลาดนู่นครับเนี่ย เดินออกไปทะลุไปแล้วครับ แต่ตอนนี้ เดินไปดูเรื่อยๆนะครับว่าจะออกเรายังไงเนี่ย ดูสิครับ นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบมากจริงๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่นี่ครับ ตาช้างนี่ครับที่นักท่องเที่ยวก็ชอบมาก เสื้อผ้ามีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เราทะลุออกไปได้นะครับ พี่พี่เพื่อนน้องๆมาดูนะครับว่าเป็นไงบางที่ผมถ่ายไปให้นี่จะใช่ไหม เหมือนกับที่ผมถ่ายไปให้ดูหรือเปล่าก็เข้ามาดูกันเลยครับว่า มันจริงไหมอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ครับเสื้อผ้าที่สวยทั้งนั้นเลย อยู่ข้างบนก็มีนะครับ มาวางข้างนอกเลยนะครับนี่ครับ สุกแล้วครับ หมดแล้วแค่เดินกลับเข้าไปใหม่นะครับว่าจะเอายังไงนะครับขอขอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่เพื่อนน้องๆท่าน มีความสุขกายสบายใจด้วยนะครับ